สวัสดีครับพี่น้องครับ เอ่อ มื้อนี้มาอั่น เบิ่งคลิปเตือนภัยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมี งัวมีควายนะครับ พวกถุงยางพวกเชือกที่ว่านี่เราให้อาหารแล้วนะครับ พวกถุงกากอาหารจั่งซี้นะครับ เอาเก็บเมี้ยนไว้ดีดีนะพี่น้องครับ นี่นะครับ เวลาเราบ่อยู่นี่ ไอ้งัวมันสิมักมากินจั่งซี้ล่ะครับ อืม พอดีผมมาผ่านมาพอเห็นผ่านมาเห็นพอดีนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ นี่ฝากเตือนภัยพี่น้องครับนี่ครับ อันตรายมากมากเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด มีงัวมีควายครับ อันนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับ ผม เดี๋ยวผมจะไปหา คนมาซอยเอาออกนะครับ เพราะว่างัวตัวนี้มันซนคนนะครับ มันแคะมันแคะจักหน่อยครับบ่ซนดอกแต่ว่ามันแคะ บายบ่ได้นะครับ ผมบ่แม่นเจ้าของมันนำก็ย้านมันซนนะครับ เดี๋ยวผมไปเอิ้นคนมาซอยนะครับ เอาออกให้ นะครับ อันตรายนะครับ พี่น้องครับ อย่ามันกินกินเข้าไป หมดนี่คือว่า บ่รอดดอกครับผม เอาครับ อันตรายผมไปหาเอิ้นคนก่อน โอ้ยพอดีเลยครับ มีคนมา บอกเพิ่นแล้ว บอกเพิ่นแล้ว บอกเพิ่นแล้วนี่
เอา
เอาออกแน่พ่อน่ะ
คือแค่ปากที่เลี้ยงหัว
โอ้ย
ทางวัดเนี่ย
คันบ่เห็นนี่เรียบร้อยเด้พ่อเนี่ย
เออ
ตายเลยเด้นี่ เห็นไหมครับ เห็นคนบ่ได้เลยมันเลียนเลยน่ะ
มาพี่จะเอาออกให้หัวเราซื้อ มากินแต่งงานเขาบอกแก้ป้อนตัวมันเหลือ
เนี่ยมันกิน ถุงยางเนี่ย
เอามาพี่ผมจะเอาให้
นี่ครับ เห็นคนมาพอดีเห็นบ่
มัน ถุงมันเดียวถุงมัน มันก็ ถุงกาก กากอ้อยไหม
โอ้ ครับ
เขาเขียนเอามามามา
เอาออกได้บ่ล่ะครับ
โอ้ยซื้อมันจะออกเนี่ยพ่อ
ผมเห็นมันกินเขามันที่สุดแล้วเด้ผมมาจอบเบิ่งมันนั่นมาไล่มันมึงนึงเนี่ย
กากน้ำตาลเนี่ย มา เออไปปะน่ะ
เออนั่นหลุดแล้ว
ไปได้แบบไปของพ่อ มาเนี่ยไป
โอ้
มันถุงหัวอาหารก็ถุงนี้ก็ถุงกากน้ำตาล
ครับครับ โอ้ โชคดีมาก โชคดีมาก เออนี่พอเรามาเอาออกให้
งูมัน
เรามาเห็นพอดี
ขาแต่งงาน
โอ้
เก็บมาหันดี
ครับครับครับเอาเอาปลอดภัยแล้วบ่เนี่ย
มันพวกในขาตัวเนี่ย
<laughs> ขอบคุณครับพ่อ